คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวค่ะวิ่งรูดตัวเดียวนะคะเนาะรวมสามนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆ เมื่อวานเราปังสุดๆเลยนะคะเนาะเมื่อวานเม็ดเดียวต้องให้วิ่งรูดที่เลขสามนะคะเพื่อนๆรอบพิเศษนะคะก็เจาะเข้าศูนย์สามเนาะสองตัวล่างนะคะรอบปกติเนาะ รอบพิเศษนะคะเข้าทั้ง สามเก้าด้วยเนาะสองตัวบนและศูนย์สาม สองตัวล่างนะคะแล้วก็ รอบปกติก็เข้าศูนย์สาม สองตัวล่างนะคะเพื่อนเมื่อวานเนาะ วิ่งรูดเลขสามสุดปังนะคะ เนาะเรามาตามกันต่อของวันที่สิบแปดนะคะวันที่สิบแปดเดือนมิถุนาสูตรเม็ดเดียวรวมสามนอยวิ่งรูดเลขสี่นะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจะนำไปเล่นนอยอื่นก็ได้นอยเฉพาะกิจนะคะแต่หลักๆก็คือสามนอยตรงนี้เนาะ หมายถึงว่ารวมฮานอยเลยนะคะเหมือนรวมลาวนะคะเพื่อนๆเหมือนอรวมหุ้นแล้วก็รวมลาวนะคะใช้แนวทางเดียวกันได้เลยนะคะมาดูเลขสี่นะคะ สี่สิบค่ะเพื่อนๆท่านไหนจะวิ่งรูดตั้งแต่สี่สิบไปจนถึงสี่สิบเก้าเลยก็ได้เนาะแต่ต้องเจาะให้แค่สี่สิบนะคะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ เนาะ ต้องเจาะให้แค่นี้นะคะแต่ท่านไหนที่มีงบเยอะก็รูดทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ อย่างที่ต้อมบอกเนาะท่านไหนงบไม่เยอะก็เล่นแต่ตัวเจาะนะคะเมื่อวานตัวเจาะก็เข้าสามสิบและสามสิบเก้าเนาะแต่ท่านไหนที่มีงบนะคะเนาะก็ทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่สี่สิบไปจนถึงสี่สิบเก้าเนาะ ต้อมขอให้ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี เพื่อนๆของต้อมทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะนำเลขไหนไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะเพื่อนๆต้อมพารวยขอจบคลิป ฮานอยสูตรเม็ดเดียวไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย